สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พบกับผมเบียร์นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมารับชมที่ดินหนึ่งแปลงนะครับที่ต้องการจะขายนะครับเป็นที่ดินติดถนนลาดยางเส้นนี้เลยนะครับแล้วก็วิวเขาด้านหน้าแปลงด้วยนะครับ ขณะนี้นะครับผมอยู่ที่ โรงเรียนวัดท่าอุดมนะครับตรงนี้จะเป็นหมู่บ้านท่าอุดมนะครับแล้วก็จะเป็นชุมชนค่อนข้างใหญ่นะครับมีโรงเรียนนี่ครับด้านซ้ายจะเป็นโรงเรียน นะครับแล้วก็ที่ดินแปลงที่ผมจะนำเสนอขายเนี่ย มันจะมุ่งหน้าไปข้างหน้าทางนี้นะครับก็ห่างจากโรงเรียนเนี่ยประมาณสัก 500 เมตรถึง 800 เมตรประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ขณะที่ผมเดินทางเนี่ยเส้นที่ผมเดินทางเนี่ยมันจะเป็นเส้นที่มาจากอำเภอนาดีนะครับ ไปน้ำตกแก่งหินเพิงนะครับก็จะมาจากทางที่ผมมุ่งหน้ามาทางนี้นะครับแล้วก็ ถ้าตรงไปเนี่ยตรงไปมันจะไปออกถนนสี่เลนนะครับ เส้น 33 สุวรรณศรนะครับก็จะไปออกตลาดเทศบาลกบินทร์บุรีนะครับตรงสามแยกไฟแดงนิคมเครือสาพัฒน์นะครับก็จะไปเส้นนี้เลยนะครับห่างจากถนนหลักสี่เลนนะครับที่ดินแปลงที่ผมจะนำเสนอขายเนี่ยประมาณ สัก 4-5 กิโลนะครับก็คร่าวๆนะครับให้คุณผู้ชมได้รับชมแล้วก็เป็นโฉนดคุดแดงพร้อมโอนนส4จนะครับนี่ครับก็มุ่งหน้าจาก โรงเรียนวัดท่าอุดมนะครับอันนี้ผมปักพิกัดมาจาก โรงเรียนวัดท่าอุดมนะครับ แล้วก็จะมา ที่ตรงที่ดินเนี่ยก็ประมาณ น่าจะประมาณ 800 เมตรนะครับเนี่ยใกล้จะถึงแล้วครับก็ออกมาจาก โรงเรียน ไกลครับมีไฟฟ้าน้ำประปาเรียบร้อยเลยนะครับตรงนี้ด้านขวามือเนี่ย จะเป็น เทือกเขาใหญ่นะครับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับก็จะได้วิวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ไปด้วยนะครับนี่ครับที่ดินแปลงที่ผมจะนำเสนอขายนะครับ จะถึงแล้วนะครับอยู่ทางด้านโค้งซ้ายข้างหน้านี้ นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมพา คุณผู้ชมไปรับชมนะครับนี่ครับอยู่ด้านหน้าแล้วนะครับนี่แปลงนี้แปลงที่ เคลียร์ริ่งใหม่ๆตรงนี้เลยนะครับ ครับผมกราบสวัสดีอีกครั้งนะครับก็ขณะนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่หน้าแปลงที่ดินที่ต้องการจะขายนี่แปลงนี้เลยครับคุณผู้ชม จะเป็นเนินขึ้นไปที่ไม่ต้องถมเลยนะครับสูงกว่าถนนด้านหลังมีต้น ยางนาด้วยครับต้นใหญ่แล้วนะครับ1ต้นนะครับแล้วก็ ด้านข้างเนี่ยจะติดกับถนนสาธารณะนะครับระบุในโฉนดเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ ตัวที่ดินนี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดู ด้านตรงข้ามที่ดินก่อน นี่ วิวเขาใหญ่เทือกเขาใหญ่นะครับ นี่ครับ สวยมากครับคุณผู้ชม นี่ครับแล้วก็ที่ดินเนี่ยจะหน้ากว้างนะครับติดถนนลาดยางเนี่ยเส้นนี้ ประมาณ 45-50 เมตรนะครับก็เห็นเสาแดงไหมฮะจากหลักเสาแดงนะครับนี่เสาไฟฟ้านี้นะครับ ตรงไปถึงนู่นเลย ตรงเสานะครับเสาแดง คือที่ดินแปลงเนี่ย จะมี2แปลงติดกันนะครับไม่ใช่แปลงแบ่งล็อกนะครับเขาแบ่งกันมาเนิ่นนานแล้วนะครับก็ ขายทั้ง2แปลงนะครับแปลงนี้ที่มีต้นไม้ยางนาเนี่ย1ไร่70 ตารางวานะครับแล้วก็แปลงทางขวามือตรงนู้น จะ1ไร่1งานนะครับนี่ครับที่ดินแปลงแรกนะครับแปลงแรกเอาแปลงแรกก่อนแปลงแรกเนี่ย จากเสาแดงเสาไฟฟ้าตรงนู้นเลยที่ผมจอดรถนะครับ เสาไฟฟ้าที่ผมจอดรถเนี่ยที่มันจะกว้างมาถึงนี่เลยนี่ เสาแดงตรงนี้ กว้างมากหน้ากว้างมากเลยครับคุณผู้ชม นี่ครับ ก็ เสาแดงตรงนี้ไม่ใช่นะครับตรงนี้จะเป็นหมุดโค้ง ตรงกลางๆที่นะครับคุณผู้ชม แล้วก็นี่ครับเสาตรงนี้ตัดยิงตรงไปถึงเสาสุดท้ายนู่นเลยครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ จะเป็นเนื้อที่1ไร่70 ตารางวานะครับก็มีการเคลียร์ริ่ง ตอนแรกจะเป็นหญ้าขึ้นรกๆนะครับก็เคลียร์ริ่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็แปลงนี้ครับ1ไร่1งานนะครับ หันหน้า ไปได้เห็นวิวเขาเหมือนกันนะครับนี่ครับคุณผู้ชม เป็นวิวเขาเทือกเขาใหญ่นะครับก็ สำหรับลูกค้าที่ชอบวิวเขาวิวธรรมชาตินะครับแปลงนี้นะครับ อยู่ใกล้ตัวตลาดเทศบาลกบินทร์บุรี เขตอำเภอนะครับก็จะติดกับพวกตลาดสด ห้างโลตัส แมคโครต่างๆนะครับก็ เดินทางสะดวกสบายครับ เพียงแค่5 โลถึง10 กิโลเท่านั้นเองนะครับหรือจะไปเที่ยว อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับไปน้ำตกแก่งหินเพลิงเนี่ย นี่เลยครับคุณผู้ชม จะมุ่งหน้าไปทางนี้นะครับ ประมาณสัก10 กิโลเท่านั้นเองก็จะไปถึงน้ำตกแก่งหินเพลิงนะครับ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับจะไปเที่ยววังน้ำเขียวเนี่ย ประมาณ20-30 กิโลเท่านั้นเองคุณผู้ชม นี่ครับเดี๋ยวผมพาไปดู ด้านในพี่ด้านในที่นะครับแล้วก็ บริเวณด้านหลังถ่ายออกมานี่ครับ ขณะที่ผมถ่ายทำนี่ก็ ฝนฟ้ามาอีกแล้วนะครับ พอออกจากบ้านปุ๊บฝนตกทันที <laughs> ไม่รู้เป็นอะไร ช่วงนี้ก็หน้าฝนนะครับยังไงคุณผู้ชมก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม ตรงนี้จะเป็นเสาหมุด มุมที่ท้ายที่นะครับนี่ครับมี หมุดชัดเจนนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ แล้วก็โอ้ยิ่งมาดูด้านหลังนะครับคุณผู้ชม ต้องบอกว่า ข้างหลังสวยกว่าข้างหน้าครับวิวสวยกว่า นี่ครับ นี่ ตรงที่ผมจอดรถเนี่ย นี่ครับคุณผู้ชมในที่มีต้นยางให้ด้วย1ต้น แล้วก็ นี่ครับ ตรงนี้ด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นตัดตรงไปเลยโฉนดก็เป็นสี่เหลี่ยมเลยครับคุณผู้ชม โอ้สวยมาก นี่ครับวิวเขาใหญ่นะครับ อยู่ใกล้อำเภออยู่ใกล้ตลาดนะครับ หายากครับคุณผู้ชมหายากแล้วนะครับเป็นโฉนดคุดแดงอีกด้วยนะครับแปลงนี้ก็ ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ นี่ครับคุณผู้ชม นี่ โอ้ต้นไม้ก็ ต้นนี้ประมาณ1คนโอบได้นะครับ นี่ครับ ทั้งสองแปลงเนี่ยก็ พร้อมโอนนะครับโฉนดคุดแดงนส4จนะครับ นี่ครับ หน้ากว้างจริงครับคุณผู้ชมแบ่ง ปลูกบ้านกัน 3-4 หลังสบายๆเลยต่อแปลงนะครับ หน้ากว้างมากมาซื้อแบ่งพี่น้องกันก็ได้นะครับอยู่ด้วยกันก็ได้ นี่ต้นยาง โอ้คนหนึ่งโอบไม่มิดนะครับนี่ คนหนึ่งโอบไม่มิดนะครับนี่ผม ให้ดูมือนี่มือแค่นี้เองนี่คุณผู้ชมดูมือผมนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้เลยครับถ้าสนใจนะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่ดินแปลงนี้นะครับไม่ต้องถมเลยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าที่เนี่ย จะสูงกว่าถนนเนี่ยยิ่งด้านหลังเนี่ย สูงกว่าถนนเป็น2 เมตรได้เลยนะครับด้านหน้าเนี่ยมันจะ slope เป็นเนินขึ้นมานะครับเป็นเนินขึ้นมา นี่ครับคุณผู้ชมด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น เขาจะปลูกป่านะครับเป็นป่าต้นประดู่เพียบเลยนะครับ ตรงนี้เขาก็จะอยู่ที่ตำบลนาแขมเนี่ยตรงนี้เขาจะ ปลูกป่ากันเยอะเหมือนกัน แล้วก็ จากจุดที่ผมพามาชมเนี่ยทางขวามือเนี่ย ก็จะเป็นชุมชนแล้ว ถ้าเลยไปทางซ้ายนะครับ ทางซ้ายไปทางนี้อีกประมาณ300-400 เมตร 500 เมตร ก็จะไปเจอชุมชนอีกนะครับ ก็เรียกได้ว่า ไม่จัดว่าเปี่ยวครับ ก็คืออยู่ระหว่างกลาง2ชุมชนนะครับ นี่ครับ แปลงนี้ก็จะมีข้อดีตรงที่ ได้ถนนด้านข้างด้วยนะครับ เนี่ยถนนก็จะติดสองข้าง นี่ได้ต้นไม้ใหญ่ด้วย นะครับ ถนนด้านข้างนี้ก็กว้างนะครับ กว้างประมาณ น่าจะ8 เมตรได้เลยซอยนี้ นี่ครับคุณผู้ชม ถ้าสนใจก็ นัดมาชมนัดมาดูได้ครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ มีไฟฟ้าแล้วนี่ไฟฟ้า3เฟสด้วย ทำกิจการก็ได้ทำบ้านพักอาศัยก็ได้ นี่ วิวเขาสวยจริงๆครับ นี่ตรงนี้เห็นไหมฮะเขาจะมีป้ายสวนป่าท่าอุดมนะครับ ก็เขาปลูกด้านในนี่แหละเนี่ย ด้านในเนี่ยเขาซื้อปลูกป่า นี่ครับ ประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมเบียร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ในคลิปนี้ฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ